สวัสดีครับเพื่อนๆพบอีกแล้วกับผม FPS หัวใจนั่งเล่น ในเกม The King of Fighters All Star มาเจอกับปีศาจเดวิลจิน ก็อย่างที่ผมเกริ่นๆไว้นะว่าผมจะมาสุ่มการ์ดอีกทีนะสำหรับตู้กิจกรรม Tekken นี้นะ ตู้2อยู่ตรงไหน นี่ตู้การ์ดอยู่นี่โอเค สำหรับการ์ดที่ผมขาดก็คือการ์ดทำไม้ตายเดวิลจินนะการ์ดใบนี้แล้วก็การ์ดเซตการ์ดแรกใบนี้นะ ซึ่งคือว่าถ้าหากว่ามี3ดาวหรือ5ดาวแต่ไม่มีการ์ดเซตของเขาการ์ดใบนี้การ์ดทำไม้ตายอ่ะ มันก็ไม่มีประโยชน์นะ <laughs> มันไม่เก่งอ่ะ อัตราก็ อยู่ที่เหมือนเดิมนะดีกว่าการ์ดดีกว่าตัวมาหน่อยนึงสำหรับการ์ดนะ มา ส่งฟรีนก่อน ล้างเกลือก่อน skip ไป เหมือนเดิมเลย มิมิมารุ แล้วก็มาการ์ดต่อ ออกดีๆหรือเปล่าครั้งนี้ สีทองเหรอ โอเคได้5ดาวอยู่เว้ย โอเคผมความรู้สึกคือว่าอยากได้แค่2ใบนะ ครั้งนี้ผมจะต้องล้างตู้ไหมผมอยากรู้จริงๆมาของฟรีนก่อน ประเดิมฟาร์มเกลือ แดงเว้ย แดงเว้ย บอกกัตมาตาดิวจินนะ ออฟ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  โอ้ย แม่ ตามมาซะตกใจ โอ้ย ออฟก็ยังดีมา ออฟนี้ก็ดีนะการ์ดเนี้ย มาไม่ขอล้างตู้นะ ออกดีๆหน่อย อย่างน้อยก็ประหยัดบี้ไป5ครั้ง <laughs> แดง สีทอง อ๋อแตกโอเคสกิปไป5ดาว มันไม่รู้ก็ไม่ต้องไปสนใจมัน คือถ้าหากว่าได้เซตอย่างละ ที่ผมมีอย่างละใบนะ แล้วก็ยังไงผมสามารถเอาไปรวมได้นะ รวมกับการ์ดที่ผมขาดอยู่ ค้าง ทอง แตกแดงไหมสักเป้ง เอ้ยเอา ถ้ามาตาจิน ถ้ามาตาจิน <laughs> มันออกแต่ออฟเนี่ย เกินไปอย่าขั้นล้างตู้เลย เกินไป จะเอารูบี้ไปปั่นตัวละคร นี่ผมสุ่มถูกตู้เปล่าวะ บ้าบอ ใบเดียว สกิปไป เดี๋ยวผมสุ่มถูกตู้ไหม อ่ะ เออเนี่ยถูกตู้เดี๋ยวจินอยู่บ้านเนี้ยก็ถูกแล้วอ่ะ ทำไมมันไม่ออกวะ <laughs> เขาขมับ เอ้ยให้ล้างตู้เลยพี่น้องเอ้ยขอใบเดียวอ่ะเดี๋ยวจินอ่ะ อุ้ยลุงเอาเซตมาหนึ่ง เซตหนึ่ง ไม่อยากได้แล้วมัน3ใบแล้วเว้ย โอเคไป ได้ครบแล้ว โอเคผมขาดแค่ทำให้ตาจิน อย่างเดียว ใจล้างตู้ผมก็ยอมเอา ส่งจุดหมาย ให้ผมขาดเนี่ยขาดนางใบเดียว โอเคโอเคโอเค ไปต่อค่อยมาเก็บในจุดหมายเดี๋ยวขอแป๊บนะขอไปล้างให้ละเอียดก่อน โอเคเรามาลุยกันต่อกับการ์ดใบนี้นะ การ์ดมาตานี้จินต้องจิ้มไว้เผื่อผมปิดตู้ <laughs> กลัวจริง เซ็ตครบแล้วตอนนี้จังหวะนี้ เซ็ตครบสบายๆแล้ว ถ้าออกเร็วจินนี่ผมปิดคลิปเลย <laughs> ขอแค่ใบเดียวก็พอ มาฟ้ามาเจอ ไป อันนี้ยังไม่ถึงครึ่งตู้ใช่ไหม ยังพอลุ้นอยู่ ชุด Street Fighter ผมมีไม่ครบนะไม่ได้เปิดเลยอ่ะตู้เซ็ตของเขาอ่ะ ไม่ได้มีสักใบเลยอ่ะเลยไม่อยากจะลุ้นนะ มีแต่ออฟ เฮ้ยเอาลุงอย่างเนี้ยน่ากลัว ไงต่อ มา จบ โอเคครับผมครบแล้วปิดคลิป <laughs> ปิดจริงๆนะเอาจริงผมปิดจริงๆ เดี๋ยวค่อยมาบี้ล้างตู้ตอนนี้ผมไปล้างตัวละครก่อน ไม่รู้แหละค่อยว่ากัน เหลืออยู่50,000โอ้ยยังอยู่สบายอีกสบายอีกยาว ครับผมก็ขอจากลาไปแค่นี้นะจริงๆนะแค่นี้ครับ ไว้เจอกันใหม่นะเดี๋ยวผมจะพยายามปั้นหางราวนะให้ได้3ดาวแล้วก็เดลจิน ให้ได้5ดาวด้วยกันถ้าผมทำได้นะ <laughs> มามูเล็บ ครับก็ขอฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ครับเพื่อเป็นกำลังใจกับช่องของผมนะครับ จังหวะนี้ขอจากลาไปก่อนนะครับ บ๊ายบายครับ บ๊ายบาย